สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกนะครับ กับปอนที่จะมาจัดเปิดรายการ review ทอล์กทอล์กนะครับ วันนี้ก็ไม่พ้นกับเรื่องชนาธิปนะครับ ที่เป็น คลิปร้อนแรงเป็นจุดสนใจของคนอยู่ตอนนี้ ยังไงผมขอก่อนที่จะไปฟังก็ ฝากกดไลค์กดหัวใจ กดติดตามเพื่อรับรู้ข่าวสารของผม และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ งั้นผมขอไปเปิดรายการก่อนเลยกัน
รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำชี้แนะในเรื่องต่างๆ จากผู้ใหญ่ที่มีสติ คิดวิเคราะห์แยกแยะกันนะครับ ขอให้รับชมกันอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
จากคลิปที่แล้วที่ผม review เกี่ยวกับ เจชนาธิปนะครับ ที่เหมือนกับแฟนบอลนะครับ โจมตีเขานะครับ แล้วก็ถือป้ายวิจารณ์บอร์ดว่า ซื้อชนาธิปมาทำไมตั้ง 500 ล้านเยน และสนับสนุนโอนิกิ วันนี้โอนิกิก็จัดแผงให้นะครับ กับ เขาเรียกชาตินิยมของเขาอ่ะของคนญี่ปุ่นนะครับ คือจัดทีมคนญี่ปุ่นออทีมเลยนะครับ วันนี้ก็อย่างที่ว่าไปแพ้ นาโกย่าแคมปัสนะครับ 1-2 8 นัดของฟรอนตาเล่นะครับ เก็บได้ 8 แต้ม 8 นัดแรกแพ้ไป 4 เกม ยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับ ในการเล่นเกมเหย้าจำนวน 4 นัด ในแบบศึกเจลีกฤดูกาล 2023 ไม่ชนะใครในการเล่นเกมเหย้าจำนวน 4 นัดติดต่อกันในเจลีก เป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีครับ โอ้โห ยังไงผมก็อยากให้โอรุด้วยโอริกินะครับ ทำทีมต่อไปเรื่อยๆจนจบฤดูกาลเลยนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็น่าอยู่ท้ายตารางที่ 13 นะครับ โอ้โห ก็ลุ้นตกชั้นเพียงแค่ 2 คะแนนเอง ผมก็ ไม่คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะครับ เพราะผมก็ตามเชียร์เจชนาธิปอยู่แล้ว แล้วก็แฟนบอลชาวไทยก็คงจะสะใจกันเป็นไม่น้อย แล้วก็ เขาเรียกอะไร ตามให้กำลังใจเจชนาธิปแต่ผมคิดว่าไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจชนาธิปจะย้ายทีมไปหรือเปล่า ผมว่าย้ายไปก็ดีนะครับ เพราะมันเหมือนกับ หมด passion แล้วไม่ว่าเจชนาธิป จะย้ายหรือโอนิกิจะย้าย ก็คงต้องมีการเปลี่ยนแปลงกันบ้างล่ะ ผมว่านะ หรือแฟนบอลและโอนิกิเขาไม่อยากชนะครับ เลยแบบว่าจัดทีม เขาเรียกอะไรนักเตะท้องถิ่นของฟรอนตาเล่ลงมา ลองทีมหรือเขาอยากจะดูทีมว่าเป็นยังไง แต่ผมคิดว่า ก็ช่างเขาเถอะ <laughs> มีนี่ครับมิยาชิโร่นะครับที่เขาเข้าไปคุยกับชนาธิปนะครับแดนกลางของเราแต่มิยาชิโร่อยู่กองหน้านะครับก็เหมือนกับคุยกันเรื่องเกมรับเขาคงอยากกับปรับแผนในเกมรับให้มากขึ้นนะครับให้แบบให้ทีมมีคะแนนสกอร์นะครับแต่วันนี้เขาก็ยิงได้นะครับในนาทีที่56ส่วน นาโกย่าก็ยิงในนาทีที่9จากเคสเปอร์ยุงเกอร์นะครับและในนาทีที่45ต่อเวลา2นาทีมาเทอุสยิงเข้านะครับ แต่ส่วนตัวนะครับผมว่า มิยาชิโร่เขาก็คงไฟแรงนะครับก็คงอยากจะแบบ ทำทีมให้ได้แต้มมาเยอะแล้วเขาคงอยากจะได้แบบ ดาวเซนโวด้วยมั้ง <laughs> เลยเข้าไปคุยกับเจชนาธิปแต่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับในเกมบุก แต่เสียดายที่วันนี้ชนาธิปเขาไม่ได้ลงนะครับแต่ผมว่าคนคนหนึ่งนะครับที่ ควรจะเข้าไปคุยมากกว่าก็คือ เอนังะนะครับ ที่เขาแบบเป็นกองกลางตัวรุก มากประสบการณ์ของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ ที่เขาบอกเป็นนักเตะเลือดซามูไรที่คว้าแชมป์รางวัล ส่วนตัวมาแล้วมากมายนะครับคนคนนี้โอนิกิเอาลงตลอดแล้วก็ ไม่กล้าแตะต้องอะไรมากเพราะเป็นแบบว่า เป็นแบบเขาเรียกอะไรท่านผู้เฒ่าอยู่ในนั้นนะครับก็ไม่กล้าไปแตะอะไรมากเพราะเขาก็ มี power อยู่ <laughs> จริงๆผมว่า มิยาชิโร่เนี่ยน่าจะเข้าไปคุยกับพวกเอนังอ่ะแต่ก็คงไม่กล้าหรอกครับ <laughs> ในการเปลี่ยนเทคนิคการเล่นเกมนะครับส่วนจะเข้าไปคุยกับใครก็น่าคุยกับแผนกองหน้าทั้งหมดเลยครับเพื่อจะได้แบบว่าจะเอายังไงต่อไปหรือจะแพ้อย่างนี้อยู่เรื่อยๆหรือจะทำแบบว่าประสานงานกันยังไงเพื่อเตะเข้าไป ยิงประตูนะครับ โดยความคิดเห็นคนไทยผมเขาคงคิดว่าแบบ ในเจลีกอยู่นี้มันรู้สึกแบบเห็นแล้วหน่ายๆนะครับเล่นบอลได้น่าเบื่อนะครับ แบบแปะๆส่งๆไม่เข้าทำจนแบบแม้แต่ ทีมท้ายตารางก็ไม่กลัวแล้วที่จะตกชั้นนะครับ และในวันนี้ เจชนาธิปของเราก็ไม่ตกเป็นแพะแล้วนะครับ เพราะครั้งที่แล้วมาลงไม่กี่นาทีมันจะช่วยทีมได้ไง แฟนบอลมันก็ปัญญาอ่อนนะครับแฟนบอลของฟรอนตาเล่ เขาไปต่อต้านบอร์ดเพื่อไม่ให้เหมือนแบบว่าใช้นักเตะของต่างชาติมากมายก็นี่ไงเป็นยังไง <laughs> ตอนนี้ แพ้รับบาปไปตกที่ใครอ่ะ ไม่ใช่มาบอก500ล้านทีมเอาไปทำแบบไปซื้อนักเตะในท้องถิ่นมาเข้าทีมเพื่อพัฒนา ทีมทุย <laughs> ผมก็อยาก review อะไรมากมายนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจชนาธิปนะครับแต่ก็อด สงสารเขาไม่น้อยนะครับเพราะเขาน่าจะเป็นรุ่นเดียวกับผมนี่แหละ ในการค้าแข่งที่เจลีกเขาก็คงอยากจะได้แชมป์เจลีกแต่เจออย่างนี้มันก็อาจจะแบบเซ็งไปเลยนะไม่รู้ว่าเขาจะย้ายทีมไปหาประสบการณ์ใหม่หรือเปล่าแล้วก็ฝากติดตามนักเตะคนไทยในเจลีกนะครับเพราะ เชียร์ส่งกำลังใจเชียร์ไปด้วยเพื่อจะได้ให้แบบคนไทยมีแรงฮึด มาทำให้แบบประเทศไทยมีชื่อเสียงนะครับจากนักเตะไทย จากทีมหัวตารางตอนนี้อยู่ทีมเป็นท้ายตาราง ผมว่าถ้าเกิดไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็คงแฟนบอลก็คงจะหายไปครับ ผมว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณและลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ